สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน อี พี ที่ ห้าร้อยยี่สิบแปด ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขึ้นขุนให้ตัวหมากพร้อมบุก เรือเล็งโคนไร้ตัวผูก กินตัดทำลายหน้าเบี้ยกันก่อนจ้า ทิ้งม้าซะอย่างนั้น ผูกพันกันเอาไว้ ม้าสะบัดธงบังคลองเรือเอาไว้ เรือกดหน้าขุนหน่อยนะจ๊ะ หมากอ่อนซ้อนเรือจ้า ตัดสินใจใช้เรือตัดแลกม้าโคน พลาดอย่างแรงนี้ รุกเอาทีเดินก่อน เรียบร้อยเสร็จโจรครับผม มารับชมเกมกระดานที่สองกันต่อครับ ไม่ยอมทิ่มเบี้ยสูงซะด้วย กินออกเสียเปรียบเบี้ยนอกในนะจ๊ะ เรือกดหน้าขุนหน่อยนะจ๊ะ ฮั่นแน่กะจะมารุกฆาตโคนฟรี จ้องเล็งก่อกวน ลอยโคนใส่เรือไร้ตัวผูก ตานี้ถอยขุนเป็นตาที่ดีที่สุด หลบก่อนโดนโคนคร่อมจ้า เรือกดหน้าขุนหน่อยนะจ๊ะ ปลดอาวุธหนักออกหนึ่งลำ หลบก่อนโดนเม็ดคร่อมจ้า ไล่มายึดพื้นที่ ขึ้นด้านขวาไม่ได้ก็มารุมกันด้านปีกซ้าย หลบตากดหน่อยจ้าเกรงใจ ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า แลกสลายตัวหมาก กินม้าแดงจะหงายเบี้ยได้ไม่ดี ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ